และนี่คือ 15 อัปเดตสุดท้ายของเวอร์ชัน 1.21.4 ซึ่งมันก็เป็นความรู้ใหม่ที่ผมได้มานะ แต่ก่อนที่เพื่อนๆจะเข้าไปดูกันแซนก็ขอฝากทุกคนกด sub และกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง 1,112 ไลค์กันด้วยล่ะ แล้วขอคุณ fan art อันนี้ด้วยนะ รูปโคตรสวยเลย เอาละ Here we go ซึ่งอันแรกมันก็ไม่ได้ไกลจากไหนเลยอะนะ มันก็คือไอ้ปลาแซลมอนในมือผมนี่แหละ ซึ่งในเวอร์ชัน 1.21.4 ปลาแซลมอนมันก็มีขนาดแล้วนะ มันก็จะมีขนาดเล็กไม่ซูมด้วยมันก็จะมีขนาดเล็ก ขนาดกลาง แล้วก็ขนาดโตอ้วนแบบนี้ ซึ่งใน Bedrock ก็น่าจะมีอยู่แล้วนะ ใน Java มันก็เพิ่งมีในเวอร์ชันนี้นี่แหละ อัปเดตที่ 2 เพื่อนๆคิดว่าไอ้แท่งไม้อันนี้ มันคืออะไรกันนะ ซึ่งจริงๆแล้วมันคือ Redstone Torch นะ ใช่ครับเขาเปลี่ยนโมเดลใหม่ ซึ่งมันก็จะสวยกว่าเดิมหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะผมว่ามันน่าจะน่าเกลียดกว่าเดิมเยอะเลย ผมให้เพื่อนๆตัดสินแล้วกันว่าเพื่อนๆชอบแบบเก่า หรือว่าแบบใหม่มากกว่ากัน ก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยอะนะ และนี่คืออัปเดตที่ผมมองว่ามันก็มีประโยชน์หรือเปล่า หรือว่าจะมองว่ามันก็ไร้ประโยชน์ก็ได้เหมือนกันนะ โดยปกติเรานั่ง minecart เราก็จะหันไปไหนก็ได้ แต่ด้วยฟีเจอร์นี้ที่มีชื่อว่า rotate with minecart มันก็จะทำให้เราหันไปพร้อมกับรถ minecart เลย ซึ่งแบบนี้ก็อาจจะมองยากนะผมลองให้มันไกลกว่านี้แล้วกัน วุ๊บ นี่ไงอ้าวโอเคมันหลุดปุ๊บ เราก็จะหันไปพร้อมกับ minecart แบบนี้เลยอะนะ ซึ่งมันจะมีประโยชน์หรือเปล่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ นอกจากเราจะไปทำ roller coaster หรืออะไรที่อยากให้คนหันตามไปด้วยก็น่าจะดีเหมือนกัน แต่อัปเดตนี้มันก็ไม่ได้เพิ่มมาอย่างเดียวนะสิสำหรับรถ minecart หรือว่ารถรางอันนี้อะนะ เพราะว่าเราก็สามารถใช้ command ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอ ปรับความเร็วของรถ minecart ได้ ซึ่งมันก็จะเร็วขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้เลยอะนะทุกคนดูตรงนู้นดิ oh my god แต่มันก็ไม่ได้ทำให้เร็วเฉยๆนะสิ เพราะว่าเราสามารถเก็บ speed มันไว้ แล้วก็เอามายิงแบบนี้ได้ โอ้ว้าว <laughs> ผมก็เพิ่งลองครั้งแรกเหมือนกันนะเนี่ย ก็เคยเห็นคลิปฝรั่งมาก่อนแล้วแหละ แต่มันก็พอมาทำเองมันก็หาใช้ได้อยู่ แต่เดี๋ยวก่อนนะ เหมือนที่ผมเคยเห็นฝรั่งเขาทำเลยนะเอา villager โอเค ผมขอปรับเป็นความเร็ว 999เลยกันโอ้ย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 ทุกคนดูตัว ผมแทบจะไม่เห็นตัวมันอยู่แล้วลองยิ้มก่อนแล้วกัน ไว้เจอกันนะพวก ขอให้โชคดี เอาโอ้ย เดี๋ยวก่อนนะมันไปไหนวะนะผมขอลองบินหามันก่อนแล้วกันSpectator mode อ๋อ โอ้ยผมก็บินมาไกลใช้ได้นะผมหาไม่เจอสักที เพื่อนๆเห็นอะไรแปลกๆหรือเปล่า ซึ่งอันนี้คนที่ไม่ค่อยสังเกตก็จะไม่เห็นหรือว่าจะไม่รู้เรื่องเลยอะนะ แล้วมันก็คือ banner pattern ซึ่งมันก็มีโลโก้เป็นของตัวเองทุกอันเลยอะนะ แต่ผมก็จะมีเรื่องตลกมาบอกเหมือนกัน ทุกคนคิดว่า banner มันถูกอัปเดตมาในเวอร์ชันไหน ก็ลองคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยนะ และคำตอบก็คือ 1.8 นั่นเอง ซึ่งมันก็คือกี่ปีไปแล้ววะเนี่ย แล้วมันก็คือ September 2014 หรือว่าเวอร์ชัน 1.8 นั่นแหละ ซึ่งโมแจงก็ใช้เวลากว่า 10 ปี ในการหาโลโก้ใส่ให้มันนะและมันก็น่าน้อยใจตรงที่ ตอนที่มีอัปเดตของ Armor Trim Armor Trim ของแต่ละอัน มันก็มีสัญลักษณ์บอกหมดเลยนะว่าไหนคืออันไหน และตอนที่ Minecraft อัปเดตไหมา พวก shard ของไหมันก็มีหน้าตาเป็นของตัวเองหมดเลยอะนะ ถ้าหากใครกลัวแบนเนอร์น้อยใจแล้วก็คอมเมนต์อีโมจิรูปคุณปู่ไว้ข้างล่างได้เลยนะ และเราก็กลับมาที่ biome Pale Garden กันเลยดีกว่า และใช่ครับมันก็คือเรื่องของ Creaking นั่นแหละ เอาหน่าผมรู้ทุกคนเบื่อมาแล้วแต่ก็ให้ผมอธิบายเถอะ ซึ่งถ้าใครได้ดูคลิปผมก็รู้ว่า Creaking มันก็สามารถเกิดได้ โดยการที่เราหัวใจวางไว้ระหว่างไม้แบบนี้เนี่ยมันก็เกิดมาข้างๆผมเลยนะ และความพิเศษของมันก็คือ เราไม่สามารถใช้ name tag ในการตั้งชื่อให้มันได้ ซึ่งนั่นก็แปลว่าไม่ว่าเราจะพยายามเท่าไหร่เขาก็ไปอยู่ดีผมไปถึง despawn นะไม่ใช่เรื่องอื่นเลย ซึ่งวิธีเดียวเราจะพา Creaking กลับบ้านได้ ก็คือเราต้องใช้ขวานที่ enchant ด้วย Silk Touch แล้วก็ขุดหัวใจมันกลับบ้านไปได้เลย แล้วก็ต้องขุดไม้ด้วยนะ จะได้ spawn ได้ เพื่อนๆทุกคนก็รู้ใช่ไหมล่ะ ว่าพวก phantom หรือว่า creeper มันก็จะกลัวแมว skeleton ก็จะกลัวหมา แล้วตัวอะไรล่ะ ที่มันจะกลัว Creaking ซึ่งคำตอบก็คือพวก pillager นะ ผมจะลอง spawn ให้ดูแล้วกัน pillager ปกติ มันก็จะวิ่งหนีไปแบบนั้นเลยนะ โย่วิ่งไวจังวะเนี่ย Evoker โยว้าว ผมไม่เคยเห็นพวก pillager วิ่งไวขนาดนี้เลยฮะ หรือแม้กระทั่ง Vindicator มันก็วิ่งหนีเหมือนกัน ได้ข่าวว่านายก็มีขวานไม่ใช่เหรอพวกนายก็ไปตัดมันสิ แต่ก็ยังโชคดีอะที่ Ravager มันก็ไม่ได้กลัว Creaking อย่าพูดว่าโชคร้ายดีวะเนี่ย ซึ่งนั่นก็แปลว่าเราก็สามารถทำกำแพง Creaking ไว้ปกป้องหมู่บ้านเราได้อะนะ เพราะว่าพวก pillager มันจะวิ่งหนีไปหมดเลย แต่ต้องทำใหญ่แค่ไหนวะเนี่ยจะคุมหมู่บ้านทั้งหมดเนี่ย และเราก็ไม่สามารถใช้เรือในการพา Creaking กลับบ้านได้ แต่ว่าเราก็ยังพาวัวกลับบ้านได้แฮะ ไปกลับบ้านเราดีกว่าเพื่อน ซึ่งวิธีเดียวเราจะพามันกลับบ้านได้ ก็คือเราต้องมาขุดหัวใจของมัน แล้วก็เอามาวางกับไม้แบบนี้เลยอะนะ ซึ่งระยะเกิดมันก็ ผมขอบอกเลยว่าไกลใช้ได้อยู่เหมือนกัน ซึ่งไอ้พวกนี้ก็คือตัวหลอกที่ผมเสกมานะ ผมลองต่อยมันให้ดูก็ได้ เพื่อนๆเห็นบล็อกข้างหลังผมหรือเปล่า ซึ่งมันก็ไม่ใช่ mod หรือว่าอะไรอะนะ เพราะว่าไอ้พวกนี้มันก็คือบล็อกเรซินนั่นเอง ซึ่งมันก็มีบล็อกแบบอิฐ บล็อกแบบบันไดอิฐ บล็อกแบบอิฐ slab รั้วอิฐ แล้วก็บล็อกแกะสลัก ซึ่งดูก็รู้อะนะว่าข้างในมันคือไอติม แล้วก็บล็อกเรซินปกติ แล้วเราจะหาเรซินจากไหนล่ะ ซึ่งเราก็สามารถหาเรซินได้ใกล้ๆหัวใจของ Creaking เลยอะนะ โดยเราก็สามารถใช้มือทุบมาได้เลย เราก็จะได้ resin clump หรือว่าก้อนเรซินมาโอ้เจ๋งซึ่งเราก็สามารถเอาก้อนเรซินมา craft เป็นบล็อกเรซินปกติได้เหมือนกัน หรือว่าถ้าหากเอาไปเผา เราก็จะได้ resin brick มา ซึ่งเราก็สามารถใช้ resin brick ในการทำบล็อก resin brick แล้วก็ทำบันได ซึ่งที่เหลือทุกคนก็น่าจะรู้หมดแล้วนะ ผมจะไม่อธิบายแล้วกัน ซึ่งผมก็ขอบอกตรงๆเลยอะนะว่าบล็อกพวกนี้มันก็สวยใช้ได้อยู่ ซึ่งถ้าเราสร้างประมาณนี้มันก็สวยอยู่นะมันอันนี้มันเหมือนแบบว่าเหมือนเป็นเสาเลยแฮะ แล้วผมก็ล้อเล่นนะข้างในมันเป็นหน้า Creaking ไม่ใช่ไอติมเหมือนที่ทุกคนโดนหลอกกัน และ Creaking ก็มีความสามารถพิเศษด้วยเหมือนกันนะ อย่างแรกเลยก็คือมันสามารถทนไฟได้ ถึงตัวมันจะเป็นแค่ไม้อะนะ ทนลาวาก็ได้เหมือนกัน แล้วมันก็ว่ายในลาวาเลยนะเนี่ย หรือว่าจะเป็น anvil ที่หล่นใส่หัวมันมันก็ไม่เป็นอะไรเหมือนกัน หรือว่าจะเป็นฟ้าผ่าใส่มัน มันก็ไม่เป็นอะไรเลยเหมือนกันนะดูโวตอนนั้นสิมันจะกลายเป็นเนื้อย่างโอเคมันกลายเป็นเนื้อย่างเรียบร้อยแล้วหรือว่าจะเป็นการจมน้ำมันก็ทำอะไร Creaking ไม่ได้อยู่ดีนะซึ่งวิธีฆ่ามันก็มีอย่างเดียวนั่นแหละก็คือเราต้องไปพังหัวใจของมันและ biome Pale Garden มันก็จะไม่มีอัปเดตแล้วนะซึ่งผมก็ไปเจอแหล่งข่าวมาก็ไม่รู้ที่ไหนเหมือนกันที่เขาบอกว่า Pale Garden อันนี้มันก็คืออัปเดตสุดท้ายของมันแล้วซึ่งมันก็มีหลายทฤษฎีเลยนะที่จะทำให้ biome Pale Garden มันหมอกหนาเหมือนพวกตรงนั้นอารมณ์เหมือนเราเข้า Pale Garden มาเรามองไม่เห็นอะไรเลยนะแบบว่ามีแค่หมอกอย่างเดียวซึ่งในความคิดผมก็ถ้ามีหมอกมันก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่า biome นี่มันก็ดูไม่มีอะไรเลยไอ้พวกตัว Creaking ก็โคตรกากซึ่งเราออกจากป่ากันบ้างดีกว่าเดี๋ยวก่อนนะแพ้ข้างหลังผมทำอะไรกันวะนะซึ่งในอัปเดต 1.21.4 หลอดออกซิเจนมันก็เปลี่ยนไปแล้วนะซึ่งตอนแรกไอ้พวกฟองน้ำพวกนี้มันก็เวลาหายไปมันก็หายไปเลยแต่ตอนนี้มันก็กลายเป็นจุดอะไรไม่รู้แทนและสำหรับใครที่รอสำรวจ Pale Garden หรือว่าอยากลองเลี้ยง Creaking ดูทุกคนก็ไม่ต้องรอนานแล้วนะเพราะทาง Mojang เขาก็ confirm มาแล้วว่า Minecraft 1.21.4 จะถูกปล่อยเมื่อ Winter Drop หรือพูดง่ายๆก็คือฤดูหนาวนั่นแหละซึ่งเขาก็ confirm มาเหมือนกันว่าก่อนปีใหม่นี้แน่นอนซึ่งสำหรับใครที่รอเล่นอยู่ก็ไม่ต้องรอนานแล้วนะและที่เหลือนี่ผมก็ขอแถมให้แล้วกันซึ่งก้อนเรซินแบบนี้มันก็ไม่ได้เกิดตามธรรมชาตินะเพราะมันก็จะสามารถเกิดได้ตอนที่เราไปตี Creaking แบบนี้แล้วมันก็จะส่งเรซินกลับมาที่ต้นไม้ของมันแล้วเราก็สามารถเก็บได้เลยอะนะซึ่งผมก็ลองไป search ใน YouTube แล้วมันก็มีฟาร์ม auto มาแล้วจริงๆอะนะคนเล่น Minecraft นี่ก็ฉลาดใช้ได้เลยนะเนี่ยแล้วก็ดอกไม้ใหม่สองอันข้างหลังผมซึ่งมันก็คือดอกไม้ใน Pale Garden อะนะตามวิกิมันก็บอกว่าเกิดใน Pale Garden แต่ผมก็ลองปลูกลองนู่นลองนี่หลายอย่างแล้วมันก็ไม่เกิดให้ผมสักทีนะก็ไว้รออัปเดตใหม่แล้วกันว่ามันจะเกิดยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างล่ะเพื่อนๆชอบคลิปนี้กันหรือเปล่าถ้าชอบผมก็ฝากกด sub แล้วก็กดไลค์ด้วยนะซึ่งนี่ก็น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายของผมแล้วนะเกี่ยวกับพวกเรื่อง Creaking แล้วก็ Pale Garden ก็หวังว่ามันก็จะไม่มีอีกแล้วนะเพราะว่าผมก็พูดไปเยอะใช้ได้อยู่ตั้งแต่ Creaking มันยังไม่ออกมาเลยแต่ผมก็ขอตัวไปเที่ยวทะเลก่อนแล้วกัน and see you guys next video บ๊ายบายกลับจากเรียนก็อย่าลืมเล่น Minecraft กันด้วยล่ะ